รถคันที่ 2 ออกแล้วเฟิร์สกลูต้าวิ้งค์สุดเปย์ทำแคมเปญการตลาดแจกจริงไม่จกตา เล่นทั้งทีต้องจัดใหญ่จัดเต็มสำหรับคุณวนัชพรหรือเฟิร์สกลูต้าวิ้งค์แม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง ที่ได้ทำแคมเปญการตลาดแจกรถมอเตอร์ไซค์ส่งมอบให้กับผู้โชคดีที่ได้ร่วมสนุกในสินค้ากลูต้าวิ้งค์ล่าสุดจับฉลากแจกจริง ลงพื้นที่ส่งมอบรถมอเตอร์ไซค์คันที่ 2 ออกเรียบร้อย ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร โดยมีนางฟ้าเมญ่ารวิสรา นักธุรกิจอินฟลูออนไลน์ชื่อดัง และพี่ๆสื่อมวลชน ร่วมเป็นพยานในการส่งมอบในครั้งนี้ค่ะ
จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้ก็คือเราขายผลิตภัณฑ์แล้วก็เรามีรางวัลมอบให้ลูกค้าคือเราจะมาสุ่มจับรายชื่อลูกค้าค่ะแล้วก็ใครได้ใครคือผู้โชคดีเราก็มาแจกรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
เห็นบอกว่าแคมเปญนี้ก็คือแจกรถมอเตอร์ไซค์ถึง7คันเลย
7คันเลยค่ะแม่แล้วก็มีรางวัลอื่นอีกมากมายไม่ใช่iPhone 16 iPhone 16 Pro Max Oppo Vivo iPad ต่างๆกระจายรางวัลไปค่ะมีหลายรางวัลอยู่ก็ดีใจค่ะแล้วก็คือภูมิดีใจมากๆที่ได้เห็นลูกค้าที่ได้มาเห็นลูกค้าที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของเราต่อหน้าเลยรู้สึกว่าแบบขอบคุณเขาที่เขาอุดหนุนเรามาตลอดคือดีใจมากๆค่ะขออนุญาตถามพี่ผู้ติดตามเท่าไหร่คะใน
ค่ะ
TikTok ก่อนยังไม่ได้ของหนู
400
ผู้ติดตาม400นะแม่นะไม่ใช่แค่คนดังที่ได้คนไม่ดังได้เยอะแยะมากเลยค่ะพี่
ค่ะ
ตอนแรกหนูใช้ครีมของพี่เขาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลองมาสุ่ม อันนี้ค่ะ199
ค่ะแล้ววันนี้ดีใจไหมคะได้เป็นผู้โชคดีแล้วก็เขามาแจกถึงที่เลย
ดีใจค่ะ
ตอนแรกที่วินาทีที่รู้ว่าเป็นเราค่ะความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
<laughs> ตื่นเต้นค่ะทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ
ค่ะเฟิร์สแล้วตอนที่เราจับแจกยังไงบ้างคะเมย่าเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะกติกาของเขาอะค่ะ
คือน้องเฟิร์สอะค่ะเขาก็จะรวบรวมรายชื่อทั้งหมดอะค่ะก็จะเป็นชื่อแล้วก็นามสกุลแล้วก็เอามาคละคละคละแล้วก็จะเลือกขึ้นมา
ค่ะ
แล้วพอเลือกขึ้นมาเขาก็จะส่งไปให้แล้วเวลาส่งไปให้เนี่ยด้วยความที่น้องเขาก็จะป้องกันในเรื่องของการสูญหายเขาก็จะส่งไปเป็นคูปองไปให้
ค่ะ
คนที่ได้ก็จะอย่างที่เห็นในคลิปก็คือว่าเปิดมาเจอคูปองน้องก็เอารถมาส่งให้นะคะ
เห็นบอกว่าคันแรกก็แจกไปแล้วก็ไปส่งให้ถึงที่เหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
คันแรกอยู่ที่ลำพูนค่ะแม่ก็ต้องไปส่งถึงที่จะอยู่เหนือใต้ออกกลางตกคือไปหมดค่ะแม่ให้เขาเวลาเฟิร์สที่ไลฟ์สดเฟิร์สก็จะปักตะกร้าแล้วก็ให้ลูกค้าเข้ามากดสั่งซื้อพอกดสั่งซื้อแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ทำการรวบรวมรายชื่อแล้วก็หมุนวงล้อของเราอะค่ะแล้วก็เลือกขึ้นมา
ใช่
อ่ะ
อาจจะไป2คัน3คันก็แล้วแต่ดูที่ยอดขายด้วยเหมือนกันแม่ คือดีใจมากค่ะไม่เชื่อว่าจะมาถึง3ล้านชิ้นได้ภายในระยะเวลา2ปี
ค่ะ
คือจะเข้าสู่4ล้านชิ้นเร็วๆนี้แล้วค่ะแม่คือขายดีมากๆเลยค่ะแล้วคือผลิตภัณฑ์ของหนูเป็นสินค้าที่แบบคนท้องใช้ได้แพ้ง่ายใช้ได้คือทุกเพศทุกวัยสามารถใช้ได้ค่ะแล้วคือมัน match จริงๆใน TikTok แล้วลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำกันทั้งหมดเลยค่ะ
ก็ภูมิใจกับน้องเขาอะค่ะ แล้วก็ต้องยกความดีความชอบให้กับน้องเขาทั้งหมดเลย เพราะว่าตอนที่ผลิตมาเนี่ยน้องเขาค่อนข้าง selective เนาะไม่ว่าจะเป็นสารสกัดส่วนประกอบหรือว่าอะไรน้องเขาเลือกน้องเขา มีการคิดมาก่อนล่วงหน้าแล้วว่าเป็นหลายหลายเดือนนะโปรเจกต์เนี้ยกว่าจะออกมาว่าเอ้ยอะไรที่มันเหมาะเพราะว่าตอนนั้นน้องเขาบอกว่าน้องเขาตั้งครรภ์และอยากจะดูแลเรื่องของการที่แบบว่าหน้าท้องแตกลาย น้องก็เลือกสารสกัดมาให้ทางเราแล้วเราก็ได้คิดค้นแล้วก็วิจัยร่วมกันจนมากระทั่งถึงปัจจุบันนี้ที่เป็นสูตรนี้ แล้วก็มันยืนยงยาวนานมากว่า 2 ปี แล้วด้วยยอดขายถึง 4 ล้านหลอดเนี่ยมันก็คือไม่ธรรมดาแล้ว
ใช่
ก็ต้องบอกว่าภูมิใจในตัวน้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเอ็นดูในผู้หญิงคนนี้คือไม่รู้ว่าจะกี่ดราม่าก็แล้วแต่ก็ฝ่าฟันมาได้ แล้วน้องเขาก็เป็นคนชัดเจน อย่างเช่นวันนี้ก็มีหลาย ๆดราม่าไม่ว่าจะเป็นว่าให้จริงไหมให้แต่คนดังไหมหรือว่าวันนี้ก็บอกเลยบอกน้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเฟิร์สอะเป็นคนที่ทำจริงให้จริง เชิญพี่นักข่าวมาเป็นสักขีพยานเลย แล้วมันก็เป็นวิธีที่ถูกต้องด้วยว่าในการทำควรจะมีสักขีพยานเข้ามา แล้ววันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวด้วยที่มาเป็นสักขีพยานให้น้อง
ใช่
แล้วทุกคนก็จะเห็นว่าอันนี้น้องเขาให้จริงไหมคะรู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่รู้จักค่ะ
ยืนยันนะ
ยืนยัน
ยืนยันโอเคค่ะ แล้วก็ ฝากแม่ๆแล้วก็หลาย ๆ คนนะคะ ที่อยากจะสนับสนุนเอ็นดูน้องคนนี้นะคะ ก็บางเรื่องบางราวนะคะ ที่มันเกิดขึ้นก็ขอให้มันเป็นบทเรียนส่วนเรื่องใหม่ๆก็คือน้องเฟิร์สจะทำสิ่งดีๆให้คอยมาแจกนี่เห็นมาถึงบ้านเลย ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์อะไรอีกลูก
iPhone ค่ะแม่ iPad Oppo Vivo อะไรอย่างนี้เยอะอยู่
คนได้เยอะมากต้องไปดูรีวิวใน TikTok เต็มเลยทุกคน
ใช
แน่น่อนฝากแคมเปญนี้จะดูได้ที่ไหนยังไง
ต่อ
วันไหน
ค้นหา TikTok คำว่า First กูต้าวิงก็ขึ้นแล้วค่ะแม่ First กูต้าวิงค่ะเดี๋ยวก็ไลฟ์วันที่2กุมภาเวลา2ทุ่มนะคะ
ค่ะ
ก็มาได้เลย
หวังว่าคนที่ดูอยู่จะได้เป็นคนต่อไปที่เฟิร์สจะได้เอามอเตอร์ไซค์ iPad แล้วก็รางวัลอื่นๆไปให้นะคะทุกคนค่ะ
ใช่